สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมวันนี้เคยครับ วันนี้เราก็จะมานี่เลยครับตอก TNT 900 กล่องนั่นเองนะครับ ดูดิโอ้โหเลยมาถึงนี่แล้วนะครับคุณผู้ชมดูโอ้โหตารางวงจรเราเป็นไงครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เอาดีกว่าครับเรามาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรครับไปรับชมพร้อมกันเลยครับ โอ้โห เอาละครับโอ้โหมันเริ่มแล้วโอ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหรัวรัวรัวมากกว่าเดิมผมว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห รัวมากกว่าเดิมครับดูช่องน้ำตรงนี้ครับคุณผู้ชมแล้วก็ดูอ๋อ โอ้ตรงนี้สามารถรวมกันเป็น obsidian ได้เลยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปดูเนี่ยก้อน obsidian นะเกิดจากการที่ลาวากับน้ำผสมกันนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็เป็นยังไงกันบ้างครับอย่าลืมติดตามรับชม TNT 19,000 กล่องครับผม